สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆนะคะทำเลดีๆนะคะ ราคาโดนใจนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้พิจารณานะคะ ได้รับชมนะคะ วันนี้นะคะโมเมนะคะมาอยู่พิกัด ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่ในท่ามกลางหุบเขาเลยนะคะ เรามีเพียง 4 แปลงเท่านั้นนะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนช้าๆนะคะ มีเพียง 4 แปลงนะคะ วันนี้นะคะ โมเมมาอัปเดตถนนนะคะ ถนนด้านข้างนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เป็นถนนดินนะคะ วันนี้นะคะ ได้ลงหินคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ลงหินคลุกแบบนี้เลยนะคะ ถนนของเรานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งข้างนี้นะคะ แล้วก็ให้กล้องแพนไปช้าๆทางด้านนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวโมเมพาทุกท่านนะคะ ไปชมทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราแบ่งขายนะคะ มีเพียง 4 แปลงเท่านั้นนะคะ ขนาด 123 ตารางวา กับ 127 ตารางวาจะอยู่ด้านในนู้นนะคะ ด้านในนู้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น 150 นะคะ ที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ 150 ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะ ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ รวมเป็นเงินนะคะ 1,050,000 บาทนะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ก็จะติดถนน2ด้านนะคะ ติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดถนนทางด้านนู้นนะคะ เป็นถนนหินคลุกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น2ด้านนะคะ ถนนนะคะ ตรงนู้นนะคะจะเป็น 145 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 7,000 บาทเหมือนกันนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินนะคะ บรรยากาศดีนะคะ อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ แต่ไม่หนาแน่นนะคะ เป็นเพื่อนบ้านปะปายนะคะ นี่นะคะ จะให้กล้องแพนช้าๆทางด้านนู้นนะคะ จะเห็นวิวเขาเลยนะคะ นู่นนะคะ เขา ชัดมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะ น้ำไฟนะคะ ผ่านหน้าแปลงนะคะ ถือว่าน้ำไฟพร้อมนะคะ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ดูได้จากธงเลยนะคะ ธง ปลิวนะคะ ลมพัดตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ 145 ตารางวานะคะ เสนอขายตารางวาละ 7,000 บาทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวโมเมพาทุกท่านนะคะ ไปชม A B C แล้วก็ D นะคะ มี 4 แปลงนะคะ แปลง C นะคะ ก็จะขนาด 123 ตารางวานะคะ เสนอขายตารางวาละ 6,000 บาทนะคะ รวมเป็นเงินนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 730,000 บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ นี้ก็จะเป็นด้านท้ายแปลงนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ ก็จะมี ต้นไม้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายแปลง ของแปลง 123 ตารางวานะคะ แล้วเดี๋ยวให้กล้องแพนไปทางด้านนู้นนะคะ จะเห็นนะคะเขานะคะ อยู่แปลงนี้นะคะ เขาชัดมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศด้วยตัวของทุกท่านเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองนะคะ เพียง 10 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโลตัสนครนายกนะคะ 11 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากเขาใหญ่นะคะ ประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 78 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากแยกจปรนะคะ ประมาณ 8.8 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่าง น้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้นะคะ ประมาณ 17 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ